สมุนไพรปัญญาไทย ใช้ดีไม่แสบปากกินหอมสดชื่นรู้สึกปากสะอาดได้ทันทีจริงๆนะคะ หาซื้อได้ที่พี่อ้อร้านลีเน็ตคอมพิวเตอร์ข้างไปรษณีย์ลี สนับสนุนนะครับภูมิปัญญาไทยบ้านเฮานะครับเนาะผลิตภัณฑ์บ้านเฮาตัว ที่จริงผมก็ใจอยู่นะแต่ว่าลีไทยกำลังมามาปะที่นี่ที่ซื้อที่บ้านก็จะเป็นสมุนไพรนะ
อ่า
เพราะว่ามันบีบใส่หลอดได้เฉพาะน้อยเดียวนะเนาะ เนี่ยหม้อขี้หนูน้อยเดียวนะ
อันนี้มีส่วนผสมของฟลูออไรด์เปปเปอร์มินต์แล้วก็บะขามป้อมตัว
ครับ
นะเจ้า นี่มีใบฝรั่งตัวนะไอ้ทวัดใบฝรั่งนี่ใบบักกล้วยกาเนี่ยมันจะช่วยดับกลิ่นปากเฮา
แม่นะ อ๋อครับ
เพราะว่าอ่าเฮาเกิดว่าบางทีอ่าที่เฮาดื่มแอลกอฮอล์หนักๆมันจะมีกลิ่น
แม่ฟันข่าวเนาะ
อ่ะครัวตาลมาแล้วต้อนรับครัวตาลนะเจ้า อ่ะครัวตาล นะเจ้า
ละไม้เนาะ
มาถึงแล้ว
เซเลเมาเอาเซเลเมาก็ได้อะ
อ่ะยินดีต้อนรับเนอะครัวตาล อันนี้หัววัดหรือว่าหัวหมวดบะฮูนะเจ้า
ขอต้อนรับขวตาลป้อน้อยป้อนานป้ากันมาแล้ว เจิญแม่คำแม่แก้วออกไปฟ้อนตัวการจ้างฟ้อนลีหลวงข้าใจเดียวมันจะบตานหนอแม่นั้นวางแผนวางงานไปต้อนรับขับสู่ เฮามาพอหัววัดหัวว่าเพิ่นเหกันมาเป็นจุ่มเป็นโม เจิดลุงเจิดปู่ไปเตอะไปตอนรับถูกทาน
เจ้าครัวตาลมาถึงละ
ในงานในฐานะเป็นเจ้าเก้าเจ้าการเจ้าภาพกะลี่หลวงทุกทาน
ครัวตาลหัววัดหัววาบะเดียวก็มาถึงเรียบร้อย
ครับถ้าจะมีฟ้อนถวายล้ำถวายแจ้งจ้างซอเนอร์
บะเดียวจ้างฟ้อนตั้งวงเรียบร้อยสาวน้อยจะได้ฟ้อนถวาย บะเดียวมีแผ่วฟ้อนดาบเนตรขนาดละเป็นเชิงเป็นลายนาเจ้าท่านน้องตีกองชิงมองมันยังมาม้วน
อ่ะ
ยินดีต้อนรับครัวตาลวันนี้ก็มาไหลส่วนลี้หลวงมันยังมาม่วนต้อนรับทุกคนทุกท่าน ในเนือง วันบ้าตีกองมองสึงเป็นจึงเป็นลายงามขนาด
ตีกองมองจึงลำใส่สะบัดใจให้ดังไปตัวฟ้า ละเด็กละอ่อนลูกข้าหลานข้าจักขอมาตีกองถวายบางพ่องก็จะรอฟ้อนดาบบางพ่องรำกองสะบัดใจ หนอ แม่เน่งเป็นการแสดงของละเด็กละอ่อน
เจ้ามีตึงฟ้อนดับมีตึงฟ้อนจึง
มีตึงฟ้อนดาบมีตึงลำสาวไม้พ่อเอาตื้อแขนไหวแขนอ่อน ลำเมื่อปอมอเมมอน ได้หันเมื่ออตูนอดีต มนมาบ้านเฮาบละยังตังวัดตังวาศาสนาเฮาจะยิ่งใหญ่
จ้างฟ้อนได้รำถวายเป็นจึงเป็นลายมันอย่างม้วนลำขอบคุณเจ้า
ปันปอนให้พ่อเตเนอน้องพองพันเนอ
อันนี้ป้ออย่างเจ้า ป้อชื่อหยัง เอามาปั่น
ชื่ออะยังละอีน้องพองพันถามชื่อพ่อก่อนเตอะนา
บอบอก
พ่อบอกบอกชื่อ พ่อก็ยืนขึ้นมา หนอแม่น้อยปั่นน้ำใจให้จ้างซอจ้างป
ขีอบคุณเจ้า
ขอฮือพ่อแข็งแรงแข็งแรงนะบัดเดี๋ยวก็ก็ย้ายเก้าอี้ อีพ่อขอไปนั่งแถมที่พ่อว่าที่ตั้งหลานตั้งลูก เขาลำพ่อเอาเด้อขึงขังหนึ่งนางจะนำแน่ขบวนกำเดียวจะเห็นจ้อยเฮ
ฟ้อนถวายเสื้อวัดเสื้อว่าเทวบุตรเทวดา แห่กองแห่กอง ก็ฮือมันดังไปตัวเขตห้องเสียงกองปันว่าเสียงกองฟ้อนฮือเสือวัด หันชัดชัดละมันเป็นของแน่นอนวอนเจ้าท่านวอนพอจ้างฟ้อนเปิ้นงามขนาด กะขบวนครัวตานะเป็นเส้นเป็นสายตึงยิงตึงใจว่าเป็นเจ้าภาพวันนี้ก็ตึงเนตรขนาดก็ได้กินใหญ่ตานใหญ่แต่นะจะได้แห่เข้าวัดเข้าว่าเฮอเตวดาเสื้อวัดเป็นใดพอ
มีตึงจ้างฟ้อนมีตึงการแสดงโต๊ะตาวันแรงการแสดงนางลำ
เจ้า
ก้อยติดต่อประสานกองอำนวยการ ฮือก็ได้เอิ้นบอกกันก่อนว่าเฮามีนางลำจ้างฟ้อนก้อยเอิ้นบอกตั้งน้องพองพันหนอแม่นำมาจะโชว์ฟ้อนลำเอาใจกันตึงโม มาใส่เพลงมาเลยเนอะจ้างฟ้อนเนอะ แจ้งกำเตอะหัววัดหัววา ปากันมาหลายจุ้มหลายหมู่ เฮาก็ยังบ่ฮู้ว่ามาจากทางใดกันพ้อง นายน้ำมีจ้างฟ้อนมีนางลำมาพ่อเอาเตอะเปิ้นระบำดาบ
เปิ้นฟ้อนดาบก็ยังน่าดูมันตึงสวยหรูน่าดูจ้างฟ้อน ก็ว่าซ้ำเป็นรุ่นน้องแขนก็อ่อนเอวเปิ้นก็ไหว วันนี้เฮาได้เอามาอวดเปิ้นก็ได้ก็โชว์ลวดลาย นะเจ้าท่านนะเข้าวัดเข้าบาบาเดี๋ยวนี้ฟ้อนดา
ฟ้อนดาบ
บ
เปิ้นสอนละอ่อนไว้หลายชุดนะพองพัน อันนี้ชุดที่สองแล้วเนอะ
ช่วยกันอนุรักษ์ส่งเสริมของเก่าของเดิมบ่ฮือได้ขาดอันนี้ลีลาฟ้อนดาบ
โตประภาพ
เหมาะขนาดเปิ้นได้เนบดอก
สาวไหมสาวไหม
นอนใน อันนี้ละเป็นฟ้อนสาวใหม่อย่างมาเปิงใจเฮียแต่เฮียว่า
แป้งเอวอ่อนเอวไหวเปิงอกเปิงใจศรัทธาพี่น้อง ได้กินได้ตานห่วมซ้อน อย่างมาดีอกดีใจเป็นบุญนาบุญนักได้เป็นเหยื่อซ้อนใหญ่ หนอแม่นายนำเฮาไปสู่สวรรค์จันเอก ขอบุญกุศล นำพา ปาขึ้นสู่เวียงแก้ว มันก็ตึงดียิ่งแล้วที่ได้มาเอวหันตึงพ่อตึงแม่ ยิ่ งใจนาบุญนักนาบุญไหลได้กินห่วมตานหามกับคนเฒ่าคนแก
จะได้เป็นภาระและอานิสงส์ส่งขึ้นตั้งบนสวรรค์เมืองฟ้า
่ ต่อไปฟ้อนดาบอันสวยงาม
จ้างฟ้อนงามแต่งามว่า ตะกี้ก็ได้ฟ้อนสาวใหม่ เปิ้นว่าแห่กองมองเสือง ปืนดังสนั่นไป นะเจ้าท่านนุนถึงพระอินทร์พระภูมิเพื่อท่านได้พอ
มีทั้งความแข็งแกร่งที่แฝงด้วยความอ่อนช้อยงดงาม ระบำดาบ
มีตึงฟ้อนดาบและเจิงสาวใหม่ก็เป็นลวดลายก็ตึงได้บอกอันนี้เปิ้นได้แฟนฟ้อนวอดวันนี้มันอะอย่างมามวน นอนใน วันนี้ก็เป็นเส้นเป็นสายเป็นเจิงเป็นลายมากันเป็นหมู่
พอเอาเตอะจางฟ้อนนางรำมากะสังมางามเจนลำ
อันนี้จ้างฟ้อนบ้านเฮาก่อลี้หลวงก่อ
เจิญเตอะเจิญเตอะมาต้อนหับควาตานหัววัดหัววาเปิดมากันลาย สองร้อยกว่าหัววัด บ่ฮูว่าจะมีตั้งใด หนอแม่น้อยเบิดหนึ่งจะก้อยไข่เบิดหนึ่งจะก้อยเอ่ย มาเอิญบอกเนอะเนาะน้องผองพันจะได้เอ่ยเนาะ หัววัดดันติหัวว่าขบวนจะไหลเข้ามาเลยเลย จ้างซอจะได้อ้างได้เอ่ยหัวห่างกลางบ้านจะมีที่ไหนก่อนพอง นอนในละปูนลำปางเพน่านเจียงใหม่บ้านใกล้บ้านไก่ไหลมานักขนาด
พ่อครัวตาลเป็นเส้นเป็นสายตึงยิงตึงใจเปิ้นมาหลายลำ
มากำปารมีครูบาเจ้า พระพิสิทธิ์สุมงคล
วันนี้เปิ้นมาช่วยกำไหลจองไหลบ้านตึงบ้านใต้บ้านเดือโพดกับแผ่วแม่เนตรอันนี้ก็เป็นญาติเป็นเครือ นาเจ้าด้านเนื้อเปิงล้ำเปิงเหลือควาตานขบวนใหญ่ อีแม่ขายเนอะขายเก้าอี้ขยับขยับนะเจ้า ยกมือไหว้สาท่านพระอาจารย์จะนำครัวตานไปสู่จนใด วันนี้จะยกมือไหว้แต่ดวงดอกไม้ และธูป แต่ กาบะเดี๋ยวนี้ละคณะศรัทธาหัววัดหัววาจากวัดป่าหก
ยกมือไหว้ไปมือสาต่างดอกมาลาดอกไม้
วัดป่าหกแล้วก็ที่ไหนแหมเจ้าอีป้อขอเบนเบนป้ายมาให้กำ
ญาติโยมตั้งหลายขอยกมือไหว้ ขอได้กำพูดภาษาทนา สอนพระพุทธองค์ฮือได้อยู่กู้เมืองล้านนา หนอแม่นาศาสนาอย่าได้วิทย์ได้ขาด กึกพุทธกาศเลื่อนย้ายเข้ามาปีป้าอาวอาหมู่ฝูงตั้งญาติสิบนิ้วได้ไว้ได้กาเพื่อมันกินมันตานละเหมือนกันทุกทาน
เจ้า
นอนในศาสนาขออย่าได้หายไปประเทศเมืองไทยจุงได้คงอยู
ก็พี่น้องบ้านทงพี่น้องนากลางมาห่วมกินห่วมตาลด้วยกันนี่แล้ว
่ โอ้
แปลงจิตใจฮือใสผ่องแผ้วมาถึงแล้วพี่น้องนากลางพี่น้องผายองบ้านทงวันนี้มาห่วมกินห่วมตาลเฮ้ยเจ้าท่านนานท่านพระอาจารย์และป้อออกแม่ออก
โอ้
ไม่สากปาละมีตนดีองค์ดีข้าเจ้าละจะบอกวันนี้กินชอบตานชอบพอละเปิ้นมาเป็นหมู
แตงบาเลตแตงบาเลต
่ ขัวตานพี่น้องบ้านหงพี่น้องบ้านกลางพี่น้องนากลางวันนี้ได้มาแอว
กินกินตานตานบ่ฮือหายไปหน่อยเฮาเป่งไว้อย่างใดมันใส่มาอย่างนั้น อืม เอาอย่างบ้านหงเอาอย่างนากลางเอาอย่างพายองพี่น้องหลวงลายเอาอย่างก็ตั้งลี่หลวงสมเปิงกวนพอเปิ้นเลี้ยงยายหนอ แม่นวลพอตั้งขบวนมาเป็นสายเป็นเทพ
เจ้า
ขอให้เป็นบุญกุศลอานิสงส์ได้มาจุเวทจะนำ หมู่เฮาตึงเทพคืนไปสู่เมืองสวรรค์จันใหญ่ เมืองทองคำสอนพุทธบวร ขอจงได้เผยแพร
พี่น้อ่งนากลางพี่น้องพายองไปรับศีลรับปอนเริ่มต้นเริ่มเข้า
เอาละเฮ้ยแม่เลี้ยงเดือนนภาปะหมู่ละเฮ้ย
มาว่าคนหนุ่มมาว่าคนเฒ่าบางพ่องก็เมาเหล้าตึงบ่มีไผ่เหมือนวันนี้ปล่อยหลวงปล่อยใหญ่ ม่วนอย่ากะไม่เลี้ยงเดือนนายเจ้าด้านเดือนตึงบ่มีไผ่เหมือนตึงบ่มีไผ่เต้า
เชิญ
เจิญพี่น้องไปรับศีลรับปอนพี่น้องพายองตือคนหนุ่มคนเฒ่า พระอาจารย์อย่าเริ่มต้นเริ่มเข้าหมู่เฮาอย่าเศร้าไปเลยเลย แหมกำซ้ำวันนี้จ้างฟ้อนจาดงามบ้านอะยังหาตัวเจ้าลูกสาวน้อยบ้านไหน
เฮือไปฮับปอนดีเอาสปีเป็นต้นเป็นเก้า
สาวน้อยบ้านไหนฮะ บ้านโฮงนะลูกเนาะ
สาวน้อยลำดาบอย่ามางามแท้เจ้าสาวบ้านหงงามบ่มีไผ่เหมือนเจิญไปฮับสินฮับปอนมาต่างจองต่างบ้านต่างเฮือนหนอแม่ นี่น้อมเอาสพีมาใส่เก้าเสียก่อน บุญในตึงบัดเต้าบุญสร้างบุญเป่งพุทธบวรสำลุดสุดคอนเฮามาช่วยกันละปฏิสังขรณ์ซุ้มประตูได้แผ่วอุโบสถ ตึงดี น้อมนำเอาเก้าสับปีได้ตกถึงพ่อและแม
ช่ว่ยบูรณะปฏิสังขรณ์พี่น้องพยองวัดบะฮือได้รัง อะยังมาคือล่ำเปิงลำเปิดมาช่วยกำเปิดมาช่วยนุนสะพานบุญ